SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอนหอยหลอดนะครับ จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสงครามไหมน้อง สงครามนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะ ประมาณ 50 โลได้นะครับ ก็
ซื้อที่เนี่ย100ไม่เสีย
สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะฮะ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีนะครับ มีมานานแล้วนะครับสำหรับดอนหอยหลอดนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะมาครั้งสองครั้งแล้วก็ ไม่มาอีกเลยนะครับ แต่ผมว่าเสน่ห์ของที่นี่นะครับเขาจะ ก็มีในตัวของเขาอยู่นะครับ ก็คือจะมีของขายแบบอาหารทะเลสดๆนี่ครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะมา เที่ยวกันแล้วก็มาชิมอาหารทะเลกันแบบนี้นะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนักนะฮะ ที่นี่เขาจะมีราคาบอกชัดเจนเลยนะครับ ว่าอะไรราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับสำหรับปลาสำลี80 บาทนะครับ
เดียวเลยค่ะหอยเชลล์ปูกุ้งเลยพี่
เนี่ย วันนี้เป็นวันเสาร์รู้สึกว่าคึกคักนิดนึงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะฮะนี่ครับ อย่างเช่นอย่างนี้ กั้งนะครับเรียกว่ากั้งนะครับกั้งกระดานเนาะ อ๋อไม่ใช่ครับกั้งตั๊กแตนนะฮะตัวนี้กั้งตั๊กแตนนะครับ อันนี้เป็นปลาสำลีปลาสำลีนี่สามารถกินได้ทั้งตัวเลยนะครับ2 ตัว 80 บาท ตกตัวละ40 บาท ไม่แพงนะครับไม่แพงนะฮะแต่จะมีตัวใหญ่ก็มีจะเป็นพวกไซส์นี้นะฮะ100 บาทนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีหมึกย่างนะครับหมึกย่างแบบนี้นะครับโอ้ มีหอยเชลล์หอยเชลล์ที่ขายเป็นโอ้กี่ตัวเอ่ยหลายตัวนะครับนี่ครับ
12 ตัว
12 ตัวขอน้ำจิ้มซีฟู้ด2 ถุงทำไมให้น้ำจิ้มเยอะจังครับ
ถุงหนึ่งอะค่ะ
อ๋อให้ถุงเดียวนะอ๋อแต่เขาโชว์ไว้2 ถุงนะครับอันนี้ราคา80 บาทนะครับไม่แพงนะฮะพร้อมกับทานได้เลยนะครับ น้ำจิ้มราดเข้าไปนะน้ำจิ้มซีฟู้ดราดสุดยอดนะครับ ร้านนี้ขายมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะอ๋อ ตอนหอยหลอดนี่มันมีมาเป็นร้อยๆปีแล้วเนาะ
อุ้ยดอยไหหลอดมันมี
โอ้ มันมีมาตลอดแล้วนะ
มานานตั้งสมัยยังไม่เจริญไม่รู้อ่ะ
ตั้งแต่สมัย
กี่ชั่วอายุคน
อ๋อไม่รู้กี่ชั่วอายุคนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งทำเลที่ดีนะครับสำหรับดอนหอยหลอดนี้นะฮะ จะมีขึ้นชื่อมากโดยเฉพาะดอนมีหอยหลอดใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงนี้มีไหมฮะมีตลอดทั้งปีเลย
มีตลอดทั้งปีค่ะ
ตลอดทั้งปีเลย แม้กระทั่งหน้ามรสุมก็มีเหรอ
มีค่ะ
อ๋อมีตลอดเลยนะครับช่วงน้ำลงนะอ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับด้านนู้นนะฮะ โอ้หอยเชลล์ก็เป็นหอยที่นี่เหรอครับ
หอยที่นี่เลยค่ะ
อ๋อเป็นหอยที่นี่เลยนะ อ๋อเขาใส่เนยนะ อ๋อใส่เนยเข้าไป หอยเชลล์อบเนยนะครับเมนูนี้นะฮะ ก็ย่างโดยเตาถ่านนะฮะตรงนี้ เห็นแล้วน้ำลายหกเลยนะฮะ
พี่อะไรดีจ้าหอยเชลล์ย่างมาเลยค่ะ
นี่ครับ โอ้ นี่ครับโอ้นี่ย่างกันแบบนี้เลยนะ ปกติหอยเนี่ยมันสุกง่ายนะ
สุกง่ายค่ะแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ
ผ่านไฟนิดนึงก็สุกแล้วนะครับนี่ครับเรามาดูกันนะฮะโอ้นี่ครับ อ๋อเวลาเนยโดนไฟมันจะเป็นไอ้นี่ขึ้นมานะ
เนยก็จะละลาย
ไฟมันจะขึ้นมาแล้วก็เนยก็จะละลายนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับในการทำนะฮะ
ส้มตำสั่งได้เลยพี่หอยแมงภู่ไหมคะ
ก็จะมีแม่ค้าแบบนี้เขาจะเรียกลูกค้านะครับเชิญซื้อเชิญอะไรเงี้ยก็จะเรียกกันทุกเจ้าเลยนะฮะ
เข้ามาชิมก่อนได้ค่ะ
นี่ครับ เป็นวิถี ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่เขานะฮะโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีนักท่องเที่ยวนะครับจากกรุงเทพบ้างจากต่างจังหวัดบ้างนะครับเข้ามา เที่ยวกันนะฮะ บางคนอาจจะมาแค่ครั้งเดียวบางคนอาจจะมา 2-3 ครั้งแล้วเพราะชอบในบรรยากาศนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็บางคนก็อาจจะชอบรสชาติของอาหารทะเลแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ของที่ดอนหอยหลอดนี่นะครับมันจะขายแพงไม่ได้นะครับเพราะว่าการแข่งขันสูงนะฮะมีคนขายหลายเจ้านะครับนี่ครับ โอ้นี่ครับหอยแมงภู่เป็นถุงก็มีนะฮะ
หอยอ้วนเลยพี่2 ถุง 50 60ค่ะ
3 ถุง 50โอ้
ค่ะ
อ๋อ2 ถุง 50 บาท นี่ครับ
มีแบงค์
แบบนี้เลยนะ
เอา
ส่วนใหญ่เขาซื้อไปแล้วก็ไปหาทำเลที่นั่งที่เหมาะๆนะไปนั่งกินกันนะครับแบบครอบครัวปิกนิกนะฮะแบบนี้นะฮะ
ปูม้าก็สดๆเลยพี่อร่อย
กั้งยำโอ้มีกั้งยำด้วย โอ้ยำเรียบร้อยเลยนะครับถุงละ40 บาทเอง
เปลือกให้แล้วพี่ทานได้เลย
อ๋อปอกเปลือกแล้วทานได้เลยนะครับร้านนี้นะฮะ ว้าว อันนี้เขาเรียกปูอะไรครับ
ไม่เผ็ด เขาเรียกปูใบพี่
อ๋อปูใบเหรอ อ๋อปูใบนะฮะ คล้ายๆปูหินนะครับนี่กล้ามใหญ่มาก ดูกล้ามมัน อ๋อนี่ครับ
ก็เอาอะไรอ่ะ ตำอะไรอ่ะตำหอยดอง พี่เอาข้าวเหนียวไหมคะห่อละ10 บาทร้อนๆ เอาอะไรดีพี่กั้งยำแมงดายำหอยแมงภู่อบค่ะ2 ถุง 50สดๆเลยจ้า ไปได้เย็นนะ